สวัสดีครับ อยู่กับช่องโฟโต้อมีบายพยัคฆ์อีสานผลโกนะครับ วันนี้จะมาพามาเที่ยววัดสะตือนะครับ ที่อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันครับ ไปเลยครับ วัดสะตือ วัดดังแห่งหนึ่งของอยุธยาก็ว่าได้นะครับ ที่นี่ชมกัน ข้างในมีอะไร ตอนนี้ก็มีร้านค้าทั่วไปนะครับ รอต้อนรับนักท่องเที่ยว ตอนนี้ก็ประมาณ 4:50ครับ ร้านค้าก็เริ่มปิดแล้ว ผู้คนก็เริ่มทยอยกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกัน วัดสะตือ วัดสะตือ ของกินเยอะแยะเลยครับ ที่นี่ กับข้าว เข้าไปชมข้างในนะครับ
อยากหยอดเหรียญ
มีพระนอนองค์ใหญ่นะครับ อยู่ข้างใน ครับ นี่ครับ พระองค์ใหญ่พระนอน
ไม่หยุดค่ะ ไอ้เดี๋ยวไปเดี๋ยวดูเช็คลงก่อนว่าจะไปไม่หยุดลงไปจะหยุดเรื่องเจ้าอะไรมาคะ สามเที่ยวเดี๋ยวไปดูก่อนนะลงเดี๋ยวหยุดเอาอะไรออกมาก่อนนะ หนึ่งสองดูแล้วนะจ่ายว่ามี เดี๋ยวจ่ายดูอีกทีดู
อันนี้คือพระนอนหลวงพ่อโตนะครับ ที่วัดสะตือนะครับ เป็นวัดวัดหนึ่งที่มีคนมากราบไหว้นมัสการเยอะมากเลยนะครับ ทุกคนเห็นแถบสีทองทองข้างล่างไหมครับนั่นคือทองคำเปลวนะครับ ที่เขาเอามาแปะนะครับ ผู้คน เอามาแปะนะครับ เป็นแนวเป็นสีทองเลยนะครับ รอบๆองค์พระนะครับ องค์หลวงพ่อโต จะเป็นสีทองทองแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้เขาบอกเป็นเขื่อนพระรามหกนะครับ แต่ ที่มาที่ไปก็ ไม่รู้ยังไงนะครับ ตรงเนี้ย เขื่อนพระรามหก อันนี้เป็นแม่น้ำอะไร ก็ไม่ทราบแม่น้ำ อันนี้ไม่ทราบว่าแม่น้ำอะไรนะครับ นี่คือบริเวณข้างหลังของวัดสะตือนะครับ นี่ครับ จะมีคนมาให้อาหารปลานะครับ ตรงนี้ลมเย็นสบายเลย เนี่ย เขาเรียกเขื่อนพระรามหกนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ ตรงนี้คือตัวเขื่อน สำหรับคลิปที่วัดสะตือนะครับ ก็ขอจบการถ่ายเพียงเท่านี้นะครับ ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ทางช่อง YouTube Photo of Me by พยัคฆ์อีสานขนโก้ด้วยนะครับ ทางเราจะหาถ่ายคลิปณสถานที่ต่างๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ